ขอนมัสการนะคะ คือมาฟังหลวงพ่อได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ
อืม
นะคะจากจากซีดีด้วยความที่มีความทุกข์มาก ก็ขอบคุณพระพุทธเจ้าขอบคุณหลวงพ่อนะคะ
อืม
ที่ให้เกิดปัญญา คือใหม่ๆนอนไม่ได้นะคะ ตอนทุกข์ช่วงแรกๆนะคะ ก็ใช้หลักของหลวงพ่อนะคะ ที่ว่าที่ทุกข์เนี่ยไม่ใช่เราทุกข์
อืม
แต่ไอ้ที่ทุกข์เนี่ยเขาทุกข์ก็รับได้อะค่ะ
อืม อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ฝึกดูจิตดูกายไปเรื่อยๆ
อืม
ตามที่หลวงพ่อเนี่ยทำมาทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ ฟังสิ
เดือนหนึ่งทำได้ขนาดนี้เก่งนะ
หนึ่งเดือน
เดือนหนึ่งทำได้ขนาดนี้เก่งขันธ์มันแยกแล้วรู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
นะ
พอรู้สึกว่าเวลาเดินนะคะ แล้วก็ให้แบบเป็นผู้รู้ในการเดิน
อืม
พอพอรู้สึกว่าธรรมชาติกับตัวเราเนี่ยมันเป็นตัวเดียวกันแต่เห็นแค่หัวกับเท้าที่ยังเป็นของเราอยู่นะคะหลวงพ่อ
อืม อืม อืม
ถูกต้องไหมคะ
ยังหวงไว้หน่อยหนึ่ง <laughs> ดีนะ ภาวนาได้ดี
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออยากให้หลวงพ่อแนะนำเรื่องสมาธินะคะ เพราะว่าที่ผ่านมารู้ตัวเองว่าเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยทำแบบเพ่งมาตลอด แต่ตอนนี้พยายาม
สังเกตไหมว่าขณะนี้สมาธิเราดีขึ้นแล้ว
รู้ค่ะ
นะ นั่นแหละคือสิ่งที่หลวงพ่อพูดวันนี้เลย การที่เรามีสติรู้เท่าทันจิตตนเองไปเรื่อยๆนะสมาธิมันมาเอง นะ หลวงพ่อนะเมื่อเรียนกับหลวงปู่ดูล ได้เจ็ดเดือนนะ วันหนึ่งเห็นใจที่กังวลว่ามันร่างกายนี้เปียกฝนนะกังวลว่าเดี๋ยวคงจะเป็นหวัด พอเห็นความกังวลความกังวลดับนะจิตรวมลงไปเลย โลกธาตุดับนะร่างกายก็หายไปเหลือแต่จิตดวงเดียว ไปส่งกันบ้านหลวงปู่นะหลวงปู่บอกจิตมันเข้าสมาธิ หลวงพ่อก็บอกหลวงปู่หลวงปู่ครับผมดูจิตอยู่ผมไม่ได้นั่งสมาธิ หลวงปู่บอกการที่เราดูจิตอยู่นั้นนะเราได้สมาธิอัตโนมัตินะขณะนี้สมาธิดีขึ้นแล้วรู้สึกไหม
รู้สึกค่ะ
นั่นแหละฝึกไปเรื่อยมีสติไปเรื่อยๆนะสมาธิก็จะดีขึ้นเรื่อยๆพอใจไหลเรารู้ไหลเรารู้สมาธิก็จะเกิด
หลวงพ่อ พยายามพยายามตอนนี้รู้สึกเหมือนกันว่าเอ่อมันเป็นผู้รู้อย่างอัตโนมัติเหมือนกันนะคะ แต่ก็ยังมีบ้างที่ยังหลุดหลุดคือแอบไปคิดนานนิดนึง
อืม
แต่รู้ตัวว่าคิดแล้วนะ ก็
ดีแล้ว
แล้วก็บางทีอย่างหัวใจเนี่ยมันเจ็บ
อืม
เราก็คิดว่าไอ้เจ็บเนี่ยตรงหัวใจ เราก็ แบ่งว่านี่นี่คือหัวใจนี่คือดวงจิตเรา นั่นคือความคิดของเรา มันก็หายค่ะ
ใช่ ใช่ นะดู
พยายามฝึกไปอะค่ะ
ดูงั้นแหละ แยกมันไปเรื่อยๆนะ
แยกไปนะ แล้วก็เวลานั่งสมาธิอยากถามหลวงพ่ออย่างหนึ่ง พอนั่งไปแล้วลมหายใจหายเหมือนตัวเองไม่ได้หายใจเลย มันนิ่งสงบมาก แล้วก็เห็นจิตตัวเองบางทีใส่ชุดสีๆ แต่ว่าเห็นจิตตัวเองใส่ชุดขาวนะคะ มันเกิดจากอะไรคะ
เป็นนิมิต นะ เป็นนิมิตหรอก
เราสมควรจะทำไงต่อคะกับการเพราะตอนนี้ทำอย่างที่หลวงพ่อว่าคือหายใจ พุทโธ แล้วพอกลับไปคิดเรื่องอื่นก็ดึงออกมาว่าเราคิดแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะคะ
เราอย่าดึงจิตคืนนะ เราไม่ดึงจิตคืนอย่างจิตมันหลงไปคิดเรารู้ว่าหลงไปคิด จิตดวงนั้นทิ้งมันไปเลยเราเริ่มต้นเอาใหม่พุทโธเอาใหม่ นะสมาธิเราก็จะค่อยๆดีขึ้น
แล้วถ้าหายไปก็เรียกกลับมาใหม่ใช่ไหมคะถ้าลมหายใจหาย
หายไปตรงที่รู้ว่าหายนะมันกลับมาแล้ว นะ ถ้ามันยังหายอยู่มันก็ไม่รู้ว่าหายหายยาวนะ งั้นตรงที่รู้นั่นนะกลับมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อค่ะ ก็วันนี้ที่หลวงพ่อเทศเรื่องสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันใช่หมดเลยเข้าใจหมดเลยทุกอย่างที่หลวงพ่อพูด
อืมดี
มันเป็นตัวเราเองทุกอย่างต่อไปนี้จะ
อืม
พิจารณาให้มากขึ้นใช้เป็นการบ้าน
รู้สึกไหม ความมุ่งมั่นของเราเนี้ยอะไรอยู่เบื้องหลัง ดูออกไหม
ความทุกข์ค่ะ มันมุ่งมั่นเพราะไม่อยากทุกข์
อืมทำไมไม่อยากทุกข์อะไรอยู่เบื้องหลังความไม่อยากทุกข์
เพราะรักตัวเอง
เพราะรักตัวเอง เนี่ยดูเข้าไปนะดูให้เห็นจริงๆไม่ใช่ดูด้วยตรรกะด้วยการคิดเอานะ
ค่ะ
ถ้าเห็นด้วยใจจริงๆนะมีประโยชน์มหาศาลเลย มันคล้ายๆการลอกเปลือกตัวเอง นะ บางคนนะภาวนาก็เก่งนะ มาอยู่กับหลวงพ่อนะหลวงพ่อจับลอกเปลือกเลยนะ ลอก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 ไปนะโอ้ยเจ็บปวดทรมานมากนะ พวกถ้าเป็นพระนะถ้าโยมไม่ทำหรอก ถ้าเป็นพระเนี่ยมาบวชกับหลวงพ่อนะโอ้ยถูกเรา ลอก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 เข้าไป ให้ดูธาตุแท้ของตัวเองอะ ซึ่งวันหนึ่งพอเขาลอกเปลือกสุดท้ายออกแล้วเขาก็จะพบว่าไม่มีอะไร นะมันเหมือนลอกต้นกล้วยอะลอกไปเรื่อยๆถึงสุดสุดท้ายจะพบไม่มีอะไร นะ แต่ตรงนั้นไม่ใช่ด้วยการคิด ต้องเห็นจริงๆงั้นการที่หลวงพ่อสอนให้ดูเบื้องหลังเนี่ยคือสอนให้ลอกเปลือกตัวเอง อย่างบางทีเราเราวางฟอร์มทำเป็นดูดีอะไรเงี้ยนะตอแหล นะถ้าภาษาจริงๆคือตอแหลกำลังตอแหลอยู่อะไรเงี้ยแต่คิดว่าตัวเองดีดี ถ้าตอแหลแล้วคิดว่าตัวเองดีเนี่ยนะเอาดีไม่ได้แล้ว นะหน้าที่ครูบาอาจารย์ก็คือพิสูจน์ให้เธอรู้ได้ด้วยตัวเองว่าเธอกำลังตอแหลอยู่นะ แล้วเบื้องหลังความตอแหลก็ยังมีอีกเธอรักตัวเอง นะ เนี่ยค่อยๆเรียนค่อยๆรู้นะให้ให้เห็นจริงๆนะแล้วมันจะล้างกิเลสได้
ขอบคุณนะคะ
อ่ะ